สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จันทร์เหรอ
ค่ะ
ทมิฬนะเปล่า
โอ้โห ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ ถ้าดูจาก
สงสัยจะเกิด Black Monday อีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกแดงฉานเลย เราไปเริ่มจาก ฝั่งตะวันตก
ค่ะ
ที่สหรัฐนะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดลงไป 891 จุดครับ ยุโรปก็แดงฉานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ลามมาถึงเพื่อนบ้านย่านเอเชียวันนี้ลงเฉลี่ยประมาณ 2% ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะฟิวเจอร์ดาวโจนส์ยังลงไป 270 ครับ ไม่มีชิ้นดีครับ จะมีข่าวดีเรื่องราคาน้ำมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ราคาน้ำมันเช้าวันนี้ปรับตัวลงนะคะ หลุดระดับ 100 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลลงไปนะคะ ลงไป 2 เหรียญ 71 เซนต์ค่ะ สำหรับสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าเวสเท็กซัสนะคะ อยู่ที่ 99 เหรียญ 36 เซนต์ค่ะ
ครับวันนี้เราคงหนีไม่พ้นแล้วครับ ผลกระทบ ทางจิตวิทยา จากตลาดหุ้นทั่วโลก จะฉุดให้เราลงไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีเหตุผลนะครับเพราะว่าเขากังวลกันเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นสำคัญ คือดอกเบี้ยสหรัฐนี่ขึ้นแน่ๆ
ค่ะ
แต่ก็อยู่ระหว่าง50 สตางค์หรือ75 สตางค์
ค่ะ
หรือ 0.5 หรือ 0.75% แต่ไม่ว่า 0.5 หรือ 0.75% มันก็ช็อกตลาดพอสมควร มันจะนำไปสู่การอพยพเคลื่อนย้ายเงิน ทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ก็จะย้ายไปลงทุนสู่สกุลดอลลาร์ แล้วดอลลาร์มีแนวโน้มที่แข็งขึ้นทำให้บาทเราปลายสัปดาห์นี้อ่อนยวบลงมา
โอ้ 9 33 บาท 96 สตางค์นะคะ
ครับก็คงจะบอกเอาไม่อยู่ละ34นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าดอกเบี้ยผลตอบแทนสหรัฐเนี่ยพันธบัตรก็เพิ่มขึ้นงั้นก็จะย้ายออกนะแล้วเราเนี่ยตรึงดอกเบี้ยยังไงเราก็ไม่ขึ้นไม่ได้ เพราะเศรษฐกิจเรายังแย่ นั้นมันก็จะส่วนต่างมากขึ้น เงิน ลงทุนต่างชาติที่มาในตลาดหุ้นไทยแสนกว่าล้าน สงสัยจะชะลอตัวละ
ค่ะ
จะไม่มีเข้ามาจะออกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าโอกาสจะเข้ามาเนี่ยมันคง
ไหลต่อเนื่องอะน้อยแล้วใช่ไหมคะ
น้อยแหละ เพราะว่าแนวโน้มบาทอ่อนเนี่ย
ค่ะ
คุณเอามาเนี่ยมาแปลงเป็นบาทแล้วคุณก็ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะ
ทุน ค่ะ
และยังไม่รู้ว่าคุณจะเป็นยังไง ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ต้องบอกว่า ข่าวร้ายยังเต็มไปอยู่ข่าวดีไม่มีครับ เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน ก็ยังดูเดือดอยู่นะ
ค่ะ
ขณะที่โควิดตัวเลขวันนี้ผู้ติดเชื้อต่ำกว่า 15,000 และรัฐบาลเนี่ยกำลังจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว เอานักท่องเที่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวมากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็ถือเป็นข่าวปัจจัยบวกที่รับรู้กันพอ อยู่พอสมควรหุ้นในกลุ่มนี้ขึ้นไปรอรับอยู่ด้วยนะฮะ
พอสมควรแล้ว ค่ะ ใช่กลุ่มเปิดเมืองท่องเที่ยวค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันภาพใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ เงินเฟ้อ เนี่ยเอามาสกัดเงินเฟ้อนะแต่ว่าต้นทุนทางการเงินมันจะเพิ่มขึ้นแหละมันจะเกิดการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
ก็วันนี้คงทำใจนะครับว่าหุ้นเราคง
ค่ะ
ตามเพื่อนบ้านนะนี้ไม่พ้นแล้วครับ แต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ประเมินไว้บอกช่วงบ่ายๆมีโอกาสเขียวนะแล้วเขียวจริงๆนะเขียวไม่ได้หน่อย
ค่ะ เขียวจ้างมาก
แต่วันนี้คงไม่มีโอกาสเห็นนะคงไม่มีโอกาสพลิกเพราะว่าดาวโจนส์ก็ลงไปเยอะด้วยมาดูหุ้นนะครับที่กำลังฟื้นอย่าง
ค่ะ ค่ะ
EA
อืม
เขาบอกมีวอลลุ่มปริศนา 4-5 พันล้าน
เข้ามาเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่ปลายตลาดกระชากจากราคาติดลบอยู่ยืนอยู่นะก็บวกกลับมาบวกเลยเขาบอกประมาณ
ค่ะ
6-7 ช่วงราคานะ
ค่ะ
ไปผู้บริหารบอกว่าอาจจะเป็นกองทุนต่างชาติ
อืม
เข้ามาซื้อ กำลังฟื้นนะเพราะว่า
ค่ะ
EA และ บริษัทในเครือ บริษัทลูก ไม่ว่าจะ BYD บริษัทหลักทรัพย์ Beyond หรือ Next Point หรือ Next เนี่ยก็ลงมาพร้อมกัน ทำท่าจะโงหัวขึ้นมาหน่อย ก็วันนี้ก็เจอภาพตลาดโดยรวมไปนะครับ คือ EA นี่ต้องบอกว่าโดนข่าวกระหน่ำในเรื่องการบริหารงานหลายอย่าง ที่ถูกโจมตีว่าไม่โปร่งใส
ค่ะ
แม้จะชี้แจงมันก็ยัง ไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับแต่ถ้ากองทุนเข้ามาจริงเนี่ย ก็อาจจะเรียกความเชื่อมั่นได้กองทุนต่างชาตินะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า แหมมันอาจจะสะดุดนะ ทำท่าจะฟื้นก็
ปุ๊บได้ค่ะ
เจอปัจจัยลบโดยภาพรวมอีกตัวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับใครครับ
ค่ะ
แล้วก็เคยคุยในรายการไปแล้วว่า ถึงจะมีมาตรการอย่างไรเนี่ย
อืม
ก็เอาไม่อยู่ JTS ครับ
JTS
ตอนนี้สร้างประวัติศาสตร์ในรอบ 47 ปีในตลาดหุ้น เป็นหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดครับ และเป็นต้นตำนานต้นตำรับของคำว่า รู้อย่างนี้ นักลงทุนมักพูดคำนี้เวลา ซื้อหุ้นไม่ทัน ย้อนหลังไปโอ้งั้นซื้อตัวนี้ดีกว่าซื้อตัวนี้ดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่าประวัติศาสตร์มันไม่มีคำว่าแต่ไม่มีคำว่าท่าครับมันเกิดขึ้นแล้ว หุ้นตัวนี้แม้แต่บิตคอยน์ ยังต้องหลีกทางให้ครับ ภายในระยะเวลาปีกว่า บวกขึ้นมา 3262% ครับ ราคาเมื่อสิ้นปี 2563 1 บาท 93 สตางค์ปิดอยู่นะครับ หลังจากนั้นขึ้นมาตลอด แม้ว่าตลาดทรัพย์จะใช้มาตรการใดก็เอาไม่อยู่ รวมแล้วเนี่ยใช้ขึ้นป้าย พักการซื้อขาย 13 ครั้งรวมทั้งครั้งล่าสุด เป็นมาตรการที่เข้มข้นที่สุดแล้ว ขึ้น SP พักการซื้อขายแต่เอาไม่อยู่ครับ พักการซื้อขายเมื่อวันที่ 20 เปิดการซื้อขายใหม่ 21 ลากกันต่อทันทีแต่สุดท้ายเนี่ยยอมนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นแก่หน้าผู้บริหารตลาดทรัพย์
อ่อนลงมาเล็กน้อย
ลงมา 4 บาท
ค่ะ
มาที่ 548 เปิดซื้อขายใหม่วันที่ 21 นะฮะ
ค่ะ
พอ 22 เนี่ย เปิดยุทธการ ลากต่อเลย ขึ้นไป38 บาท586 บาท เทียบกับจุดปิด ในระยะเวลา1 ปี 3 เดือนเศษนะครับ
ค่ะ
จาก1บาท93มาปิดที่586ขึ้นไปเท่าไหร่584 บาท 7 สตางค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 32,262 ล้าน รู้งี้คุณกุ้ง
เป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้วยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีกค่ะ
ไม่ แสนบาทนะ
ค่ะ
ลงทุนไว้เมื่อสิ้นปี
เอาแค่หมื่นหุ้นหมื่นหุ้นก็พอคุณสุนันท์
วันสิ้น แสนบาทแสนบาท
อ่ะแสนบาทอ่ะ
มีเท่าไหร่รู้ป่ะตอนนี้
ค่ะ
30 ล้าน
300
ถ้าลงไป1 ล้านนะครับ
ค่ะ
วันนี้มี300 ล้านครับ300 ล้านนี่ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน แต่รู้อย่างนี้มันไม่มีไง
ค่ะ
รู้เมื่อสายไปแล้วนะฮะถึงรู้อย่างนี้ซื้อแล้วท่านจะถือถึงวันนี้เหรอครับ
ค่ะ เชื่อว่าไม่มีค่ะทุกวันนี้ไม่น่าจะมีรายย่อยถือมาถึง500กว่าบาทนะ
นี่นะคิดเหมือนกันว่า หุ้นเนี่ยไม่อยู่ในมือรายย่อยแล้ว
ค่ะ
เขาถึงจะทำอะไรก็ได้ แต่ปัญหาคือ ตลาดทรัพย์จะทำยังไงกับหุ้นตัวนี้ เพราะปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะประจานความล้มเหลว ในมาตรการกำกับดูแลการซื้อขายหุ้นให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม โปร่งใสเพราะหุ้นตัวนี้รู้อยู่ว่าซื้อขายผิดปกติต้องมีเจ้ามือหรือขายใหญ่อยู่เบื้องหลังแต่ใครล่ะ นี่เป็นโจทย์ของตลาดทรัพย์นะครับต้องให้คำตอบกับสาธารณชน ใครอยู่เบื้องหลังหุ้นตัวนี้ แล้วผู้บริหารตลาดทรัพย์จะทำยังไง เพราะปล่อยไว้เนี่ยมันประจานความล้มเหลวมันเป็นความผิดปกติที่ต้องแก้ให้ได้ นะก็วันนี้จะดูว่า JTS จะเป็นยังไง จะไปต่อไหม
ค่ะ
หรือว่านี่คนมองแล้วนะ
ค่ะ
มีคนมองนะเผลอๆเนี่ยจะเยาะเย้ย มาตรการกำกับการซื้อขาย 1,000 บาทเลยนะ
โอ
เป็นไปได้ไหมล่ะจาก1
้
สตางค์มา500เนี่ย
แต่ก็ไม่มีใครเดาได้อยู่แล้ว
โถไอ้นี่ ประมาณ 80% น่ะอีกประมาณ 80% น่ะขึ้นอีก
ค่ะ
80% ขึ้นมา 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังทำได้อะ
ค่ะ
อีก 80% เพราะว่า ไม่มีใครเลยนี่หุ้นอยู่ในมือหมดอ่ะ กับเจ้ามือหรือขาใหญ่เนี่ยนะฮะเราไปดูข่าวอื่นกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ไปพูดแล้วเดี๋ยวก็หลายท่านก็จะเพ้อฝัน
ค่ะแต่ในความเป็นจริง
รู้งี้ รู้อย่างนี้
ไม่มีใครรู้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังกันต่อไปเอามาดูเรื่องของราคาน้ำมันกันนิดนึงนะคะที่เมื่อเช้านี้เวสเท็กซัสเนี่ยนะคะร่วมสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าเนี่ยร่วงลงไปถึง2เหรียญกว่าๆและหลุดระดับ100เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยนะคะก็มาจาก2ปัจจัยหลักๆเลยนะคะจากความกังวลที่ว่าจีนเนี่ยล็อกดาวน์นครเซี่ยงไฮ้เป็นระยะเวลานานและปัจจัยที่2ก็คือการที่ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็ความต้องการใช้น้ำมันค่ะตรงนี้เป็น2ปัจจัยหลักที่ฉุดให้ราคาน้ำมันนะคะร่วงลงมาในเช้าวันนี้ค่ะ
มัน
และบ้านเราเองนะคะ เรื่องของราคาน้ำมันก็ต้องติดตาม เพราะว่า 1 พฤษภาคมนี้จำได้ไหมคะครม.ประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลนะคะ ง่ายๆว่าคือมันก็คือลอยตัวราคาน้ำมันดีเซลขึ้นมาเพียงแต่ว่าภาครัฐเนี่ยจะเข้ามาช่วยอุดหนุนราคาที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาในส่วนต่างของราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องรอดูหลังวันที่1แต่ว่าในกลุ่มของพี่ๆ10 ล้อเนี่ยเขาไม่รอแล้วนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ตอนนั้นที่เขาออกมายื่นเรื่องว่า
อืม
25 บาท คือราคาน้ำมันดีเซลที่เขารับได้แต่ว่าหลังจากดูสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนเข้ามาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไอ้25 บาทมันเป็นไปไม่ได้ละ30 บาทเนี่ยเขาก็ยังรับได้แต่ถ้าจะมาขึ้นแบบเนี้ยเขารับไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาเตรียมจะมายื่นหนังสือนะคะถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ที่30 บาทต่อลิตร ออกไปก่อนนะคะเพราะเขาบอกว่าหากปรับ ขึ้นราคาในตอนนี้เนี่ยจะไปส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคประชาชนที่จะต้องได้รับความเดือดร้อนจากสินค้าที่ขึ้นราคาตามต้นทุนการขนส่งที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากหากรัฐบาลปรับราคาน้ำมันดีเซลทางสมาพันธ์เองก็จะต้องปรับค่าขนส่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในวันที่1พฤษภาคมนี้เพื่อให้เป็นไปตามกลไกตลาดโดยเขาบอกเลยนะคะว่าทุกๆ1บาทที่ปรับเนี่ยจะปรับค่าขนส่งเพิ่มขึ้น 3% ค่ะก็คือราคาน้ำมันดีเซลถ้าปรับขึ้นทุกๆ1ลิตรต่อ1บาทเนี่ยนะคะก็จะปรับค่าขนส่งเพิ่มขึ้น 3% ค่ะเพราะเขาบอกเลยนะคะทางประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่าต้นทุนที่เรารับได้จริงๆเนี่ย25 บาทแต่อย่างที่บอกพอมีสงครามรัสเซียยูเครนมา30 บาทก็ได้แต่ถ้าปล่อยให้ราคาน้ำมันสูงกว่า30 บาทต่อลิตรเราก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะแล้วก็บอกว่าวันที่จะเข้ามายื่นหนังสือเนี่ยนะคะก็จะจัดกลุ่มปราศัยหน้าทำเนียบรัฐบาลด้วยโดยมีข้อเสนอก็คือชะลอการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลในวันที่1พฤษภาคมเนี่ยออกไปก่อนและรวมถึงขอให้ปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยจากนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวขอเป็นคนใหม่ด้วยค่ะ
อืม
นี่2ข้อเรียกร้องนะคะก็คาดว่าก็น่าจะเอาบรรดารถ10ล้อเนี่ยแหละค่ะมายื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า อ๋อก็เอาหนักนะเล่นหนัก
30 บาทต่อลิตรนะคะเขาบอกเนี่ยเขาก็หยวนแล้วนะเพราะตอนแรกเขาขอ25 บาทต่อลิตรมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหลังจากที่เขาขอเนี่ยมันก็มีเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนเข้ามาเขาก็หยวนได้30 บาทต่อลิตร แต่นี่ปรับขึ้นมาอีกเขาก็บอกเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเนี้ยแหละค่ะบ้านเราก็ต้องจับตาด้วยนะคะเรื่องของราคาน้ำมันเพราะว่ามันก็เป็นต้นทุนของ
ครับ
ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะต้นทุนการขนส่งต้นทุนราคาสินค้ามันก็ต้องส่งผ่านมายังผู้บริโภคให้ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ก็ได้คุยเป็นต้นรายการก็คือสบคนะคะการประชุมเมื่อวันศุกร์เนี่ยยกเลิกนะคะระบบ Test and Go ให้กับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยตามที่วัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะก็คือจะไม่ต้องมีการตรวจ RT-PCR อีกแล้วเพียงแค่คุณมาถึงคุณตรวจ ATK แล้วก็เดินทางได้แถว ATK คุณขึ้นขีดเดียวนะคะ แล้วก็รวมถึงการลดวงเงินประกันสำหรับผู้เดินทางเข้าประเทศจากไม่ต่ำกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก็จะลดลงมาเหลือ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เริ่มวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มเปิดเมืองค่ะ โดยทางบล.เอเชียพลัสเองเนี่ยนะคะ ก็ประเมินว่าอันนี้น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกที่เข้ามาต่อภาพรวมเศรษฐกิจ จากการกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติมากขึ้น แล้วก็ให้ไปดูหุ้นที่อิงต่อการฟื้นตัวต่อเศรษฐกิจในประเทศนะคะ คาดว่าจะมีโอกาสกลับมา outperform ได้เด่นขึ้นตามลำดับค่ะ ก็น่าจะยังพอมีหุ้นกลุ่มเปิดเมืองนะคะ แล้วก็รวมถึงการเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสแรก ตรงนี้น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกเล็กๆในสัปดาห์นี้ที่พอจะเข้ามาประคองตลาดได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเชิงลบก็คือจะเต็มตลาดไปหมดค่ะ
อืม ครับ
ส่วน SCB นะคะ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามีการประชุมนักวิเคราะห์ร่วมกับผู้บริหารของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็พบว่าส่วนใหญ่โบรกเกอร์เนี่ยเขามีมุมมองเป็นบวกต่อการเปลี่ยนผ่านจากธนาคารไทยพาณิชย์ไปสู่บริษัท SCBX จำกัดหรือไปสู่ Holding เนี่ยนะคะ แล้วก็กำหนดวันแน่นอนแล้วนะคะ จากตอนแรก 27-28 เนี่ยเขาเร่งขึ้นมาเร็วกว่าที่คาดการไว้ค่ะ ก็คือ SCBX เนี่ยจะเข้าซื้อขายวันแรกก็คือวันที่ 27 เมษายนนะคะ ขณะที่ SCBB เนี่ย
ล่นขึ้นมา
ก็จะเทรดวันสุดท้ายในวันที่ 26 เมษายน
1 วัน
ใช่ล้นขึ้นมา 1 วันแล้วนะคะ
เร็วขึ้น1 วันอ้าวก็ พรุ่งนี้แล้วสิ
ค่ะ
ถูกไหม
อ๋อถูกวันนี้ 25 พรุ่งนี้ 26 พรุ่งนี้เทรดวันสุดท้ายแล้วนะคะ
อ้าว
SBBB
นักเก็งกำไรที่เข้าไป เล่น SCBB นะครับ
ค่ะ
ย้ำนะครับพรุ่งนี้สุดท้ายท่านไม่ขายเนี่ย หมายถึงท่านยอมที่จะเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับ
ค่ะ ต้องถือยาวกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าคนนี้เขาถือยาวเนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ เหมือนก็รับปันผล
นะแล้วเขารู้ว่า เขามั่นใจว่าราคานี้เขาถือได้แต่นักเก็งกำไรที่ไปเนี่ยนะต้องรีบบอกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่งั้นท่านจะแปรสภาพ จากนักเก็งกำไร เป็นนักลงทุนระยะยาวโดยจำเป็น พรุ่งนี้เคาะระฆัง
นะคะ ค่ะ
สุดท้ายครับสุดท้ายเคาะกันสุดท้าย
ค่ะ มาดูราคาเป้าหมายกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ให้สำหรับนักลงทุน SCBB เนี่ยนะคะ โดยทางบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ ก็แนะนำเรื่องของราคาเป้าหมายของ SCBX นะคะ ก็อยู่ที่ 155 บาทค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ KTBST ก็ราคาเป้าหมาย SCBX นะคะ อยู่ที่ 150 บาทค่ะ ก็ราคาก็จะอยู่ในกรอบประมาณนี้ 150 ถึง 155 บาทค่ะสำหรับ SCBX นะคะ
ครับ
หลังจากที่เปลี่ยนจาก SCBB มาเป็น SCBX แล้วค่ะ
ราคาอย่าไปเทียบกันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นเนื้ออดีตนะ อันนี้อดีตจะเป็นอดีตแล้วของหลับไทยพาณิชย์นะแต่
ค่ะ
SCB X จะเป็นปัจจุบันและอนาคตของนักลงทุน ยังมีความคาดหวังแต่มัน
ค่ะ
หมดหวังนะต้องยอมรับสภาพเป็นหุ้นที่หมดสภาพคล่องไป
ค่ะ
เป็นหุ้นนอกตลาดไป
ต้องเข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้นะคะเราไปดูตัวเลขตลาดหุ้นสหรัฐกันค่ะ
ไม่ดูได้ไหม <laughs>
<laughs> ต้องดูนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ดูเพราะมันจะเป็นปัจจัยที่มา sentiment เชิงลบเข้ามาสู่ตลาดวันนี้เลยนะคะโดยดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์ค่ะปิดไปที่ร่วงลงไปนะคะ 981.36 จุดค่ะส่วน S&P ลงไป 121.88 จุดแล้วก็ NASDAQ นะคะร่วงลงไป 335.36 จุดถูกกดดันจากบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐนะคะเพราะมีการคาดการณ์ผลประกอบการที่อ่อนแอกว่าคาดแล้วก็รวมถึงการที่ธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นเดียวกับตลาดหุ้นยุโรปนะคะที่ร่วงลงติดที่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ1เดือนนะคะเพราะมีหลายปัจจัยลบลุมเล้าทั้งการล็อกดาวน์ของจีนการวิตกกังวลเรื่องของการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะโดยฝรั่งเศสร่วงลงไป 133.68 จุดเยอรมันลงไป 360.32 จุดนะคะแล้วก็ลอนดอนลงไป 106.27 จุดค่ะ ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะคะก็ร่วงลงไป1เหรียญ72เซนต์ค่ะปิดที่102เหรียญ7เซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นะคะก็ร่วงลงไป1เหรียญ68เซนต์ปิดที่106เหรียญ65เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะเช่นเดียวกับทองคำนะคะลดลงไป13เหรียญ90เซนต์ค่ะ ปิดไปที่ระดับ 1,934 เหรียญ30 เซนต์ต่อทรอยส์ออนส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะเราปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.04 จุดค่ะปิดไปที่ระดับ 1,690.59 จุดมูลค่าการซื้อขาย 71,018 ล้านบาทค่ะค่าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะอันดับที่1 EA ค่ะเพิ่มขึ้น75สตางค์ปิดที่91บาท50อันดับที่2 KTB นะคะเพิ่มขึ้นบาท20ปิดที่14บาท30สตางค์ อันดับที่3ธนาคารกรุงเทพค่ะลงไป2บาท50ปิดที่132บาท50สตางค์อันดับที่4 KBank นะคะลงไป1บาทปิดที่153บาท50และอันดับที่5 AOT การท่าอากาศยานนะคะลงไป25สตางค์ปิดที่67บาท75สตางค์ค่ะ สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะกองทุนซื้อไป330ล้านโบรกเกอร์ซื้อไป113ล้านรายย่อยซื้อไป484ล้านและต่างชาติขายรายเดียวนะคะ928ล้านอ๋อยังมีอีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือฝรั่งเศสเลือกตั้งประธานาธิบดี เอมานูเอลมาครงได้คนเดิมมาเป็นสมัยที่ 2นะคะ
อืม เด้อ เนี่ยแล้วดูหุ้นมาตอบรับอย่างไรเออ
ใช่แต่ว่าเซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครนเนี่ยตอบรับคนแรกแล้วยินดีมากเพราะว่าถ้าหากว่ามาครงมาเหมือนเดิมเนี่ยเพราะมาครงเขาค่อนข้างจะเป็นมิตร
อืม ครับ
กับทางด้านของเซเลนสกี้ของยูเครนแล้วก็รวมถึงผู้นำในยูโรทั้งหลายเนี่ยก็ค่อนข้างจะสบายใจนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคู่แข่งของมาครงเนี่ยเขาค่อนข้างเขาจะมีความสนิทสนมกับ
ครับ อ่า
รัสเซียก็คือ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียพอสมควร
ครับ ก็พลิกขั้วพลิกขั้วไม่พลิกนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอามาดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะครับ เริ่มกันที่ญี่ปุ่น นิเกอินะครับลงไป528จุด ที่ห้างเสง508จุดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่จีน64จุดอ๋ออาการดีขึ้นหน่อยนะที่จีน
ค่ะ
ก็อาการดีขึ้นเล็กน้อยโดยรวมนะครับ
ค่ะ
แต่ของเราไม่น่าจะดี
ของเรานะคะเดี๋ยวมาเราเปิดตลาดเรียบร้อยแล้วเราลงไป 14.36 จุดค่ะอยู่ที่ระดับ 1,676.23 จุดมูลค่าการซื้อขาย 4,561 ล้านบาทค่ะมาดู 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 ปตท.นะคะลงไป 25 สตางค์อยู่ที่ 37 บาทอันดับที่ 2 KBank ยังร่วงต่อนะคะ 2 บาทอยู่ที่ 151 บาท 50อันดับที่ 3 TTB นะคะไม่เปลี่ยนแปลงบาท 28 สตางค์อันดับที่ 4 BDMS ค่ะไม่เปลี่ยนแปลง 27 บาทและอันดับที่ 5 บ้านปูค่ะลงไป 20 สตางค์อยู่ที่ 11 บาท 70 สตางค์นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูนะคะวันแรกของสัปดาห์วันนี้ทิศทางจะผันผวนมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับ ครับ